เกียบสวยครับชายน้ำสวยครับ ครับชายน้ำยาวกว่าหางอีกครับ
โอ้
โหดูกระโดงครับ
สุดนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนี่พามาช้อนปลากัดนะครับผมมากับพี่สองคนนะครับนี่ วันนี้น้ำแห้งนะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในฮะ อากาศดีมากเลยครับมาเช้าๆช่วง8 โมงนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่ร้อนนะฮะโหน้ำแห้งนะครับผม โอ้ไม่มีน้ำเลยครับน้ำนิดเดียวครับ โอ้โหไม่ได้มานะครับ2 อาทิตย์นะครับผม ลองดูวอร์ดนะครับผมให้พี่ดูวอร์ดนะฮะ เพื่อน วันนี้มาหาตัวท็อปๆนะครับเกรดสวยๆนะครับ ถ่ายให้เพื่อนๆชมกันนะผมว่าปลาแหล่ง
แรงนี้เด็ดนะครับ
นี้นะครับ แหล่งเด็ดแหล่งลับในตำนานนะครับผม
โอ
ปลาจะสวยมากนะครับ
โอในตำนาน
คือสวยครับแต่ละตัวคือสวยมากครับแต่หายากหน่อยครับช่วงนี้เพื่อนๆรอดูนะครับ ลุยแล้วครับลุยแล้วครับ ฝนมันก็ตกพี่เนาะทำไมน้ำมัน ไม่เพิ่มอ่ะ
เขาปิดน้ำครับ
อ๋อ ที่เมืองในเมืองเมื่อคืนแบบฝนตกแบบโอ้โห
ตักให้เขาไม่ได้เลย
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะครับผม เข้ามาข้างในนะครับผมเดี๋ยวลองหาดูกันนะครับ โอ้แดดเริ่มออกแล้วเพื่อนๆ แต่ละแหล่งนี่น้ำแห้งมากเลยครับไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่านะฮะ มาดูกันครับ วันนี้ครับเรามาเช้าๆนะครับผม มาเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ครับ10 โมง 11 โมงร้อนครับเพื่อน แดดเริ่มออกแล้ว ได้ไหมครับได้ไหมครับ ไม่เจอตัวนะเพื่อน ปลาเริ่มหายากนะครับถ้าน้ำแห้งนะครับผม ถ้าน้ำขึ้นต้องรีบ เก็บไว้เยอะๆนะฮะ เพราะว่าน้ำแห้งแหล่งแถวนี้หายากครับเพราะปลาจำนวนไม่เยอะนะครับแต่ว่าเป็นปลาสวยสวยมากๆครับเพื่อนๆ เป็นแหล่งลับของพี่นะครับผมแหล่งนี้ไม่ค่อยมีคนรู้นะครับจะมาช้อนกัน2 คนนะครับผม
เจอจะตักกินอ่ะ
นะครับ ไล่ช้อนไล่ช้อนไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆนู่นได้มาแล้วครับผม
มี
ได้ตัวเมียนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ ปล่อยไปแล้วครับตัวเมียครับ ถ้ามีจะมีตัวผู้แถวนี้แน่นอนครับ
เป็นลูกนะตัวเมีย
เมื่อกี้เห็นน้ำกระดิกตรงนี้นะครับผมอาจจะมีปลานะครับ
หาไม่ได้
แดดเริ่มออกแล้วครับเพื่อนโอ้โห ลองดูนะครับ เดี๋ยวไปข้างในเดี๋ยวเราถ่ายชมกันเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเข้ามาข้างในนะครับเพื่อนๆลองช้อนดูนะครับ หายากน้ำแห้งครับเพื่อน เอาได้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นตัวผู้ตัวเล็กนะฮะ แต่สวยนะครับผม เห็นไหม
ว่าเห็นมันเป็น เวิ้งๆเนาะ ก็จุ่ม
นี่ครับ เห็นไหมครับ สีนี่
เนี่ยมันอยู่ข้างใกล้
ชัดมาก
มันแท้
ครับ เห็นไหมครับ มาดูกันต่อครับ พี่ก็ช้อนอยู่นะผมก็ช้อนตรงนี้นะครับ
อืม
ลูกมันทางนั้นนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ
น้ำกำลังเริ่มแห้ง
น้ำกำลังแห้งครับ โอ้โหได้แล้วเห็นไหม แต่ว่าตัวเล็กนะครับเพื่อน ไปครับ ได้แล้วครับเพื่อน
ตัวยังเล็กอยู่เลย
ถูตัวผู้นะครับแต่ว่า ยังเล็กอยู่เลยนะครับผมปล่อยเขาโตครับ ช้อน3 ครั้งได้3 ครั้งเลย เนี่ยแต่ครั้งนั้นผมช้อนไม่ถึงนะ นี่ครับแบบนี้เพื่อน น้ำเริ่มแห้งแล้ว ช้อนไม่ได้แล้วเพื่อน
ลูกมันเต็มเลยลูกมัน
พี่ช้อนไปก่อนนะครับ อู้
นี่ครับ
มาแล้วครับ ใหญ่ไหม แป๊บๆพี่ โอ้ได้อยู่นะพี่โอ้
สวยไหม
เครื่องใหญ่อยู่นะตัวเนี้ย
สวยไหมดูนี่
โอ้ยเพื่อนๆเห็นไหมได้แล้ว นี่โอ้เครื่องใหญ่อยู่นะ
กำลังนี่เลยนะ
นี่ครับกำลังโอ้โหนุ่มๆนะครับตัวนี้ นี่ครับ
สวยนะ
น้ำมันแห้งนะเพื่อนๆแล้วมันอยู่ตรงกลางครับ
ปลาสวยนะครับแหล่งนี้นะครับ
มันอยู่ตรงกลางครับ รอบที่แล้วผมก็ได้ที่นี่ไปครับสวยมากเลยครับ EP ที่แล้วครับที่ลงไว้นะเพื่อนๆต้องมา ตามช้อนด้วยนะครับผมแต่เริ่มหายากหน่อยนะฮะเพราะน้ำมันแห้งนะเพื่อน
สำรวจ
ๆนะครับเพื่อนๆลุยต่อครับ ลุยกับพี่ต่อนะครับผม หาสุ่มช้อนเอานะเพื่อน คนละมุมครับ
ไม่ได้นะครับมีแต่เจอแต่ลูกเขานะ
ได้ตัวเล็กนะครับ
เป็นลูก มันแต่ลูกมันเยอะมากเลย
ต้องไล่ช้อนไล่ช้อนนะเพื่อนๆ ต้องไปเรื่อยๆค่อยๆไปนะครับ วันนี้ครับมาเช้าแล้วครับ อือหือ โอ้พี่ดูตัวนี้ดิ ไปไหนละแม่มุงกลับไปละลงน้ำไปแล้ว หางหายหมดเลยอ่ะ เมื่อจะหยิบให้ดูเมื่อกี้หางหายหมดเลยนะครับตัวผู้เมื่อกี้ ไซส์กำลังดีแล้วเพื่อนๆเจอแล้ว โอ้โหนี่ครับรุ่นเต็มเลยเพื่อนๆเห็นไหม ไปครับ แหล่งนี้สวยมากครับเพื่อนต้องใจเย็นๆนะฮะ ช้อนยากครับ ดูผมเอาแซะมาด้วยครับแต่ไม่ได้ช้อนเลยแซะ ไปข้างในครับพี่ช้อนอยู่ข้างในครับ ครับ ย้ายครับย้ายตรงนี้ครับตรงนี้ อาจจะมีนะ ลูกมันครับ ลูกอ่อนทั้งเพื่อน หายากอยู่นะเพื่อน ไม่เจอนะครับ มีแต่ลูกมันครับเห็นไหมครับเพื่อน ลูกเต็มเลยครับ ไปครับ ตรงนี้น่าจะมีนะเพื่อน นี่ครับเห็นไหมครับ ปล่อยครับ ได้แล้วเห็นไหมครับ เยอะมากนะครับตัวรุ่นนึงครับ เราปล่อยนะครับเพื่อน ดูนี่ครับ มีหวัดไหมพี่ เดี๋ยวเราไปข้างในกันนะครับ ได้แล้วเพื่อนๆโอ้โห
นี่ครับ
แหล่งนี้สวยมากเพื่อน
ตัวนี้ครับดำเมี่ยมเลยครับ
ดำเมี่ยมนะครับ
ครับ
ดูสีเพื่อนๆครับ
นี่ครับ นี่นะครับ
โอ้ชัดเจนนะครับ
ครับ
สวยมาก หางโพครับพี่บอกตัวนี้
นี่ครับ
ดำเมี่ยมแล้ว
ครับ
เพื่อน
ตะเกียบสวยครับชายน้ำสวยครับ
นี่
ครับชายน้ำยาวกว่าหางอีกครับ
โอ้
โอ้ดูกระโดงครับ
สุดนะครับ แหล่งเด่นของเรานะครับผมเพื่อนๆ
ดูสีเขา ครับเข้มนะครับ
สีเข้มมากเลยตัวนี้
ครับแก้มแดงธรรมชาตินะครับลูกช้อนนะครับ
สุดยอดครับ
ไม่ใช่ลูกผสมนะครับ
ลูกช้อน 100% นะครับผม ครับ นี่ครับเพื่อนๆน้ำแห้งครับดูครับดูตรงสะพานนะครับที่เคยข้ามนะครับ อันนี้น้ำแบบลงไปเลยนะครับ
ไปฝั่งนู้นหน่อย
ไปฝั่งนู้นก็ได้ น้ำมันแห้งหรือเปล่า ไปฝั่งนู้นครับเพื่อนๆข้ามสะพานกันนะฮะ อันตรายนะสะพานนี้ครับ ไปครับไปแล้วครับ ไปครับ มีน้ำไหมพี่ แห้งต้องไปชื่อละ โอ้โห เข้าน้ำออกหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนน้ำแห้งนะครับ
ระวัง
โอ้ถือทั้งแสะถือทั้งตะกร้าลำบากครับเพื่อน ใส่หมวกกัน ไป ไปครับ ไปอีกว่าพี่ หาที่ข้ามครับเพื่อน ไม่มีที่ช้อนครับน้ำแห้งครับ นี่ครับเพื่อนๆปลาที่ได้มาทั้งหมดนะครับ ช้อนได้ช้อนยากด้วยครับน้ำมันแห้งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม นี่ครับอันนี้ของพี่นะครับผม นี่ <laughs> วันนี้ได้แค่นี้ <laughs> ยากหายากครับผมน้ำมันแห้งครับเพื่อนๆนี่ผมรวมตัวเมียด้วยจริงก็ได้ประมาณ 2-3 ตัวนะครับตัวผู้หายากครับ